ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีกันย์ประจำเดือน พฤศจิกายน 2566 นะครับ ชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะฮะพอขึ้นเดือนพฤศจิกายนมาเนี่ยก็เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดนะครับ ทั้งในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะความคิดความอ่านการ take action ต่างๆ การแสดงออกต่างๆเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนไป แต่เปลี่ยนไปเนี่ยเปลี่ยนไปไม่ได้เยอะนะครับ เปลี่ยนไปจากเดิมนิดหน่อยคือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะ ด้วยความที่โคจรเนี่ย ไม่เป็นปกติในตอนนี้ ก็คือโคจรเร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับ คือดาวพุธเดินเสริฐเดินเสริฐคือเดินไวกว่าปกตินะครับ แล้วก็มีการยกย้ายราศีเนี่ยวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เวลา 15:56 น.ดาวพุธโคจรยกย้ายนะครับ เดิมนั้นสถิตเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งการเงินนะตำแหน่งการเงินก็คือตำแหน่ง ราศีตุลนะครับนะเดิมสถิตอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยกย้ายเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งสหัชชะนะครับ ดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวกับ การงานของราศีกัน เป็นดาวที่เกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิด เป็นดาวประจำตัว เป็นดาวตัวตนของชาวราศีกัน ชาวราศีกันเป็นคนที่เจรจาพาทีนั้นเยี่ยมยอด เป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา การแสดงออกต่างๆนั้น ถือว่ามีความชัดเจน มีหัวคิดที่ฉลาดหลักแหลมชาวราศีกันเนี่ยมีความสามารถที่จะบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย หัวไวไหวพริบดีนะครับ การที่ดาวดวงนี้โคจรเร็วเดินหน้าแบบเร็วนั้นแสดงว่าด้วยกิจการต่างๆ ด้วยการงานต่างๆ กิจธุระต่างๆของชาวราศีกันครับ ที่คุณกำลังทำอยู่หรือแม้กระทั่งคิด แต่ว่ายังไม่ได้ทำนั้น คุณจะสามารถทำมันได้อย่างประสบผลสำเร็จเลยนะครับ แล้วก็สำเร็จแบบไม่ได้ธรรมดา ไม่ได้อยู่ในกรอบเวลาที่ธรรมดา จะสำเร็จในกรอบเวลาที่ค่อนข้างเร็ว เร็วกว่าคนอื่น หรือเร็วกว่างานอื่นๆที่คุณเคยทำมานะครับ การติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆนั้นเป็นไปได้ด้วยดีครับ การประสานงานไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวงงานส่วนตัวงานส่วนรวม ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีครับ ดวงดาวดวงนี้เนี่ยนะเวลาที่เขาเดินเร็วเนี่ยนะครับ ก็บังเกิดสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอยู่แล้ว ในบริบทในช่วงนี้นะครับ พุธเดินเร็วแล้วยังเข้าสู่ตำแหน่งสหัชชะด้วย นั่นหมายถึงว่า บางทีคุณจะได้ไปในที่ที่คุณก็ไม่ได้วางแผนเอาไว้ ไม่ได้คาดคิดเอาไว้ก่อนนะครับบางทีอาจจะได้ไปเที่ยวในสถานที่ที่ไม่ได้แพลนเอาไว้ล่วงหน้าเลยแต่ถึงเวลาแล้วมีคนชวนก็ไปนะครับหรือว่าเกิดนึกอยากจะไปเองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ไปเลยนะ <laughs> ไปอย่างนี้นะครับหรือว่าอาจจะมีการติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยนะกับคนบางคนที่คุณก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะได้คุยกับเขานะหรือจะได้สื่อสารได้ติดต่อกับเขานะครับไม่เคยวางแผนกันมาก่อนนะหรือบางทีอาจจะมีเพื่อนใหม่ๆสังคมใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ที่คุณเองก็ไม่ได้คุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับซึ่งต่างๆนานาที่บอกมาก็ไม่ใช่ผลเสียนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรื่องใหม่ๆในชีวิตให้เราต้องปรับตัวไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเตือนจริงๆนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยเรื่องการติดต่อสื่อสารประสานงานไม่กลัวเลยนะครับเรื่องการงานไม่กลัวเลยแต่ว่าราศีกันเป็นราศีที่ในเดือนพฤศจิกายน 66 นี้เป็นราศีกระเป๋ารั่วครับเป็นราศีกระเป๋ารั่วการเงินการทองเนี่ยนะครับถึงแม้คุณจะหาได้เยอะหรือหาได้น้อยก็ตามฟังให้ดี ถึงแม้ชาวราศีกันนะครับที่ฟังหมอแมนอยู่ตอนนี้ชาวราศีกันหรือลัคนาราศีกันนะครับใครผูกลัคนาแล้วได้ลัคนากันก็ฟังได้นะหรือใครที่เกิดตามวันเวลาที่กำหนดนี้เป็นชาวราศีกันก็ฟังคลิปนี้ได้นะครับเป็นช่วงที่คุณเนี่ย อาจจะต้องรัดเข็มขัดหน่อยเพราะว่าอะไรมันจะมีรายจ่าย มาค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องใช้จ่ายสิ่งนั้นสิ่งนี้เต็มไปหมดเลยบางทีอาจจะต้องจ่ายไปด้วยเรื่องของค่าเดินทางอาจจะต้องจ่ายไปด้วยเรื่องของภาษีสังคมต่างๆนะครับจ่ายตรงนั้นจ่ายตรงนี้ค่ากินค่าเสื้อผ้าค่าไปเที่ยวนะ <laughs> ค่าซื้อของใช้นะต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย ดาวศุกร์โคจรเคลื่อนโคจรนะครับเข้าทับลัคนาราศีกันในวันที่3พฤศจิกายน ราศีกันก่อนหน้านี้เนี่ยดาวการเงินก็คือดาวศุกร์เนี่ยสถิตเป็นวินาศ เป็นวินาศยังไม่พอนะครับเขาก็ยังเล็งกับดาวเสาร์นะครับเป็นดาวที่เกี่ยวกับการเสียทรัพย์อยู่แล้วนะเพราะนั้นชาวราศีกันช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองมันอาจจะยังไม่ได้ถึงเป้าตามที่คุณนั้นตั้งเป้าหมายไว้หรือว่าตั้งใจไว้ รวมไปถึงเรื่องของรายจ่ายก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายไปเกี่ยวกับภาระต่างๆครับหนี้สินต่างๆภาระเรื่องครอบครัวภาระต่างๆหรือว่าอาหารการกินต่างๆเอาไว้ใช้จ่ายอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น ได้มี เขาเรียกว่ามีความสุข นะหรือว่าได้เสริมความสะดวกสบายนะครับเป็นการใช้เงินนะ คราวนี้เนี่ยวันที่3พฤศจิกายน วันที่3พฤศจิกายนดาวศุกร์เนี่ยทับลัคนาราศีนะครับถามว่าการเงินดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับราศีกันจะการเงินดีขึ้นเพราะว่าเงินเข้ามาทับตัวละนะแสดงว่ามีเงินเข้ามาแล้วก็การแสวงหาเรื่องของการเงินต่างๆเนี่ยก็ถือว่าแสวงหาได้นะครับแต่ด้วยดาวดวงนี้ครับยังมีคุณภาพเป็นนิจนะหรือว่านิจจาเนี่ยซึ่งแปลว่าต่ำต้อยด้อยค่าหรือแปลว่าน้อยแปลว่าเสื่อมนะ แสดงว่าเรื่องของรายจ่ายต่างๆมันยังไม่สามารถที่จะหมดไปได้อย่าง 100% มันก็ยังต้องมีรายจ่ายที่คุณต้องดูแลอยู่นะครับบางครั้งอาจจะมาจากเรื่องของหนี้สินนะครับเรื่องของค่างวดต่างๆเนี่ยมันยังมีอยู่นะดาวใหญ่ก็ยังเล็งนะครับดาวพระราหูเองก็ยังเล็งนะมาที่ลัคนาราศีอยู่แล้วก็เมื่อดาวการเงินเข้ามาทับลัคนาราศีเนี่ยก็กลายเป็นว่าดาวศุกร์ ดาวการเงินเนี่ยเล็งไปที่ราหูนะฮะราหูเนี่ยแปลว่าหนี้สินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังต้องมีเรื่องของรายจ่ายอยู่นะครับหาได้มากขึ้นไหมหาได้มากขึ้นครับแต่ก็มีรายจ่ายอยู่เห็นไหมนะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณหวังว่าจะปลดหนี้ปิดหนี้ไปนะก็คงจะยังไม่หมดนะคงจะยังไม่หมดนะครับ <laughs> น่าจะยังมีอยู่นะส่วนใครไม่มีหนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้อง ระงับในเรื่องของความอยาก ระงับในเรื่องของความ ที่จะอยากได้อยากมีสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับนะบางทีต้องไปยอมเป็นหนี้บางคนยอมเป็นหนี้เพราะแบบอุ๊ยฉันอยากเปลี่ยนรถใหม่จังเลยอุ๊ยฉันอยากได้บ้านหลังใหญ่มากขึ้นฉันอยากได้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่กว่านี้อะไรเงี้ย มันจะมีความคิดฟุ้งๆแบบนี้อยู่นะ <laughs> ในเรื่องของการที่ต้องใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่มานะตอบสนองความต้องการเรานะครับจุดนี้ยังมีอยู่นะครับแต่นะแล้วก็อีกมีจุดหนึ่งต้องบอกงี้ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันอาจจะมีรายจ่ายที่คุณเองก็ไม่ได้ แพลนเอาไว้ว่าจะจ่าย มีเป็นรายจ่ายมาแบบปุ๊บปั๊บนะ <laughs> ปัจจุบันทันด่วนนะครับเนื่องจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยอยู่ร่วมกันในเรือนการเงินนะก็คือดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูคู่ขัดแย้งที่จะมาแบบปุ๊บปั๊บนะเจอแบบไม่ทันตั้งตัวนะพูดง่ายๆนะแล้วอยู่ในเรือนการเงินก็แสดงว่ามีเรื่องใช้จ่ายเงินแบบไม่ทันตั้งตัว นะครับเรื่องหาได้ก็ส่วนหนึ่งนะแต่เรื่องที่ต้องใช้จ่ายกันไปก็ต้องทายกันว่ามีเรื่องใช้จ่ายนะครับ แต่ข้อดีก็คือว่าชาวลัคนาราศีกันคนใดถ้าคุณได้รับการ support ดูแลหรือว่าการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่อยู่นะครับก็ต้องบอกว่าการอุปถัมภ์ค้ำชูตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับยังมีอยู่นะครับ ต้องถือว่าโอเคนะครับแล้วในส่วนตัวการงานของชาวราศีกันเองก็ยังไปได้ดีนะการงานธุรกิจต่างๆเนี่ยมันยังเดินหน้ามันยังสามารถที่จะนะสร้างเงินและนำมา support การใช้ชีวิตของคุณได้นะครับนะตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงประมาณสัก วันที่4นิดเดียวนะวันที่4เนี่ยดาวพระเกตเนี่ยโคจรเข้าสู่ตำแหน่งสุภะนะครับสุภะเนี่ยแปลว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์สุภะแปลว่า ต่างประเทศนะสุภะเนี่ยแปลว่าความก้าวหน้าดีงามแล้วดาวพระเกตเนี่ยก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะนั้นมันมีโอกาสเหลือเกินที่คุณจะเดินทางนะชาวราศีกันย์ คุณบางคนเนี่ยอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับบางคนอาจจะเที่ยวในประเทศก็ได้แต่ว่าไปในสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆไปกราบไหว้บูชานะครับได้โอกาสไป มูเตลูนะฮะมีเช่าบูชาเครื่องรางของขลังต่างๆมาหรือแม้กระทั่งมีโอกาสเข้าไปร่วมงานร่วมพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีมนต์ขลังเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์แปลกต่างๆศาสนาจิตวิญญาณการมูเตลูต่างๆเนี่ยมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับหรือใครที่แพลนอยากจะเดินทางไปต่างประเทศก็มีสิทธิ์ที่จะได้เดินทางต่างประเทศตั้งแต่นะครับเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคมเนี่ยนะแล้วก็ยาวไปคาบเกี่ยวไปถึง เดือนมกราคมปี67เลยนะก็มีสิทธิ์ที่จะเกี่ยวข้องกับการเดินทางการไปเที่ยวการอะไรเงี้ยต่างประเทศนะครับทุกรูปแบบเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่นะราศีกันเนี่ยต้องดูแลเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะภายในบ้านนะครับอาจจะมีการเจ็บป่วยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับถ้าเกิดผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่สบายอยู่แล้วที่อาการไม่ค่อยจะสู้ดีเนี่ยอันนี้ก็ฝากดูแลฝากระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะว่ากันจริงๆแล้วว่าดาวดวงนี้ดาว3ดวงเนี่ยก็บ่งบอกให้เห็นว่ามันอาจจะมีเกณฑ์สูญเสียเนาะคราวนี้เนี่ยเราก็ว่ากันตามดวงตามดาวแต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่สูญเสียญาติผู้ใหญ่นะก็เป็นว่า บางคนที่แบบว่าญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ยคือเจ็บป่วยมากๆเจ็บป่วยหนักๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะ ต้องดูแลเป็นพิเศษสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครที่แบบ พ่อแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรก็ช่วงนี้อาจจะระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยสักนิดนึงนะครับดาวพฤหัสเองเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะพฤหัสแปลว่าผู้ใหญ่มรณะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็การตายจากเพราะนั้นก็สามารถเป็นไปได้หมดเนาะแต่สุภะเนี่ยแปลว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วแล้วก็ดาวพระเกศดาวมฤตยูเนี่ยอยู่คู่กันเป็นดาวจิตวิญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะมีสิทธิ์เจ็บป่วยอะไรเงี้ยนะครับนะฝากดูแลตรงจุดนี้ นะฮะ จากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ในช่วงวันที่15นะครับ15พฤศจิกายนเนี่ยนะแล้วก็17พฤศจิกายนเนี่ยดาว2ดวงนี้ยกย้ายคือดาวพระอังคารกับดาวอาทิตย์นะยกย้ายเข้าตำแหน่งสหัชชะนะครับคราวนี้อาจจะมีเรื่องราวของเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับที่เป็นเรื่องราวที่ทำให้เราปวดหัวหน่อยนะ <laughs> ก็มีเรื่องของการขัดแย้งนะขัดแย้งด้วยเรื่องของคำพูดความคิดการแสดงออกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะเจ็บป่วยนะครับนะหรือว่ามีเหตุต่างๆนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นดาวอุบัติเหตุอะดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาวมฤตยูถึงกันเนี่ยนะครับก็ระวังเหตุเพศภัย เกี่ยวกับเรื่องของสายตาเกี่ยวเรื่องศีรษะเกี่ยวเรื่องขานะครับนะมันก็มีเรื่องของพวกนี้นะครับซึ่งถามว่าถึงตัวไหมมันก็บางทีมันไม่ได้ถึงตัวเราโดยตรงแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องเข้าไป support ดูแลเข้าไปยุ่งยากเข้าไปเป็นธุระจัดการให้นะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเราเนี่ยคือดาวพุธก็อยู่ในตำแหน่งสหัชชะด้วยคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องไปรู้ไปเห็นไปแก้ไขนะครับไปควบคุมนะ มันประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยประมาณวันที่24ช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวพุธเนี่ยยกย้ายแล้วดาวพุธยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งพันธุนะครับก็แสดงว่าตัวคุณเองเนี่ยจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องถิ่นฐานบ้านช่องที่อยู่อาศัยครอบครัวนะครับหรือว่าเรื่องรถยนต์นะบางคนอาจจะมองในเรื่องของการที่ต้องเปลี่ยนรถนะครับซื้อรถใหม่นะซื้อบ้านใหม่หรือว่าปรับปรุงต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่าคอนโดอย่างเงี้ยบางคนอาจจะไปต่อทะเบียนรถยนต์นะต่อพรบต่อทะเบียนต่อประกันรถยนต์นะครับนี่คือราศีกันนะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหรือว่าประกันภัยนะครับเมื่อดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าสู่ตำแหน่งพันธุแล้วเนี่ยแสดงว่ามีเรื่องของ รถยนต์ยานพาหนะนะที่อยู่อาศัยหรือครอบครัวนะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหรือประกันนะครับนะแล้วก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดีนั่นแหละนะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกนะเพียงแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยคือราหูเนี่ยเล็งดวงชะตา เพราะฉะนั้น <coughs> ราหูเนี่ยเขาคือความวุ่นวายอย่างนี้กันราหูคือความวุ่นวาย เพราะนั้นในชีวิตเนี่ยมันหลีกไม่พ้นเนาะมันก็ต้องมีความวุ่นวายเข้ามา แต่ขึ้นอยู่ในช่วงจังหวะว่าเดือนนี้เดือนไหนนะที่ดาวประจำตัวเราเป็นอย่างไร ถ้าดาวประจำตัวเราโคจรดีนะแสดงว่าปัญหาหรือความวุ่นวายที่ผ่านมานั้นเราสามารถที่จะจัดการมันได้อยู่นะครับถ้าดาวประจำตัวโคจรไม่ดีเดือนไหนดาวประจำตัวโคจรไม่ดีแสดงว่าช่วงนั้นก็เดือนนั้นอาจจะหนักหน่อยนะในส่วนช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ต้องบอกว่าดาวประจำตัวโคจรดีนะครับดาวประจำตัวโคจรดีไม่ว่าจะเป็นช่วงครึ่งเดือนแรก23วันแรก หรือจะเป็นช่วงปลายเดือน หรือแม้ทั้งคาบเกี่ยวไปสู่ช่วงเดือนธันวาคมช่วงปลายปีดาวประจำตัวคุณก็ยังโคจรอยู่ในมุมองศาอยู่ในมิติที่ดีอยู่สามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้นะครับสามารถควบคุม control ได้นะเพราะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่เราว่า ในหน้างานเราจะแก้ยังไงก็ค่อยไปดูแต่โดยภาพรวมในแง่ของดวงดาวแล้วสามารถบริหารจัดการได้ทั้งเรื่องของครอบครัวการงานการเงินต่างๆจะดีแต่การงานจะเด่นมากนะสำหรับราศีกันนะครับ คราวนี้มาถึงเคล็ดลับเสริมดวงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยของราศีกันเนี่ยราศีกันเนี่ยเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้าทับเรือนชะตาแล้วเป็นนิจก็คือเสื่อมแสดงว่าก็มีเรื่องเสียเงินนะครับให้คุณระมัดระวังในเรื่องการเสียเงินหรือว่าจ่ายสตางค์หรือแม้กระทั่งเรื่อง รักๆใคร่ๆเรื่องเพศตรงข้ามนะครับอาจจะทำให้เรานั้นเสียสตุ้งสตังค์หรือว่าเสียหายได้นะครับด้วยความลุ่มหลงเนาะถ้าเกิดใครยังโสดอยู่ไปลุ่มหลงใครก็อาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าคนมีคู่แล้วไปเกิดลุ่มหลงใครเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหา เกิดข่าวที่มันไม่ดีได้นะครับเพราะนั้นให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของของกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์นะทำบุญเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มทำบุญด้วยของกินแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์นะครับแล้วก็จุดที่2เนี่ยอาทิตย์กับอังคารเนี่ยถึงกัน เพราะฉะนั้นอยากให้ไปทำเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคเลือดนะครับถ้าใครทำได้ หรือไม่ก็ทำบุญเกี่ยวของมีคม นะครับทุกประเภทเลยนะเป็นเข็มฉีดยาเป็นมีดผ่าตัดอะไรเงี้ยก็ได้เป็นใบมีดโกนขนนกก็ได้ครับก็เน้น 2-3 อย่างนี้แล้วกันสำหรับลัคนาราศีกันย์นะครับครับนี่คือทั้งหมดของชาวราศีกันและลัคนาราศีกันในเดือนพฤศจิกายน 2566 ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับพบใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ